อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสะธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา ติ